ซี เจ ถ่ายทอดประสบการณ์ธุรกิจค้าปลีกให้กับนักศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมมือทางวิชาการกับบริษัท ซี เจ Express Group จำกัด โดยภายในพิธีได้รับเกียรติจากผู้บริหารจากคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประกอบไปด้วย รองศาสตราจารย์ ดร.เพ็ญศรีเจริญวานิช คณบดี คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศักดิ์สุริยา ไตรยราช ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายเรียนรู้ตลอดชีวิตและเครือข่าย และบริษัท ซี เจ Express Group จำกัด โดยคุณนิชาฤทธิ์พิพัฒน์ผาติการ รองผู้อำนวยการฝ่าย Operation เอช อาร์ คุณปรารถนา ชังเหี่ยว รองผู้จัดการฝ่าย Operation เอช อาร์ เอ็ม ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมมือทางวิชาการ ณ ห้องวังเลิศอาคาร บี เอส ศูนย์หนึ่ง คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น
การลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้นะคะ ร่วมกับบริษัท ซี เจ Express Group จำกัดค่ะ ก็จะทำให้นักศึกษาเรานะคะได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองนะคะ ผ่านการไปฝึกงานนะคะ ฝึกประสบการณ์ ฝึกสหกิจศึกษาต่างๆนะคะ หรือบางครั้งอาจจะเป็นการไป เหมือนกับไปเยี่ยมชมกิจการนะคะ แล้วก็รวมทั้ง ในอนาคตเขาก็หลังจากฝึกงานแล้วเขาก็จะมีโอกาสได้ทำงานที่นั่นนะคะ ในตำแหน่งต่างๆที่บริษัทเปิดไว้แล้วก็ทำเส้นทางนะคะ ความความเจริญก้าวหน้าในการทำงานนะคะ ที่ชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็ของ ซี เจ Mall นะคะ ซึ่งเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีการปรับโฉมใหม่นะคะ ปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายส่วนอยู่ในนั้นนะคะ นักศึกษาสามารถฝึกได้ทั้งในเรื่องของการเป็น Beauty Advisor นะคะ ให้ความรู้เรื่องเอ่อความงามนะคะ แล้วก็ดูแลบริหารจัดการ ซี เจ Express Supermarket นะคะ แล้วก็รวมทั้งบาร์คาเฟ่ซึ่งสามารถเป็นบาริสต้า สามารถบริหารจัดการเหมือนเป็นร้านกาแฟเล็กๆ อะไรต่างๆ ตรงนี้ค่ะ ก็รองรับนักศึกษาเรา เรียกว่าทุกสาขาได้เลยนะคะ คือของเราปัจจุบันนี้นะคะ เราสอนศาสตร์ที่ครอบคลุมทางบริหารธุรกิจนะคะ และก็การบัญชี แล้วก็ครอบคลุมไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของธุรกิจบริการและอีเวนต์นะคะ ซึ่งซึ่ง ซี เจ Mall นะคะ แล้วก็บริษัท ซี เจ Express Group จำกัดเนี่ยถือว่าตอบโจทย์เรามากนะคะ เนื่องจากนักศึกษาเราในทุกวิชาทุกหลักสูตรสามารถที่จะไปพัฒนาตัวเองได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็รองรับเป็น ตลาดงานใหญ่เลยสำหรับนักศึกษาเราที่จะไปทำงานในอนาคต แล้วก็สามารถที่จะ เติบโตถึงขั้นเป็นผู้จัดการผู้จัดการสาขาผู้จัดการส่วนนะคะ หรือ Area Manager ไปจนกระทั่งถึงผู้จัดการหรือผู้บริหารระดับสูงได้นะคะ นี่นี่ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญอย่างยิ่งเลยสำหรับนักศึกษาคณะเราค่ะ
ตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สาขาค่ะแล้วก็อยู่ใน
อ๋อครับ
สี่สิบสอง จังหวัด
ครับ
นะคะ แล้วก็ในปีที่ผ่านมาเราก็เรียกว่ามาบุกเบิกในโซนภาคอีสาน เนื่องจากว่าเรามีแผนที่จะเปิดคลังลูกที่สามก็คือที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ครับผม
อืม
แล้วก็นักศึกษาที่จบจากมขอนแก่นนี่ได้จะได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง อ่า ซี เจ ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มรับแล้วนะคะ ก็เรียกว่าเป็นคนแรกที่เรียกว่ามาเป็นรุ่นบุกเบิกให้กับ Management Trainee ของเรา
อืม
น้องมีความตั้งใจเป็นอย่างดี จริงๆน้องอายุแค่ไม่ยี่สิบกว่าๆแค่นั้นเอง
ครับ
นะคะ แต่มีความตั้งใจแล้วไม่มีข้อจำกัดด้านไหนเลย แจ้งว่าไปทำงานที่กรุงเทพได้ไหม โซนเหนือได้ไหม น้องบอกได้หมด
อืม
แล้วก็สามารถตัดสินใจเองได้เลย เรียกว่าน้องมีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น แล้วก็มีทักษะเรื่องของการเป็นภาวะผู้นำเป็นอย่างดีนะคะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกน้องมาเป็น Management Trainee คนแรกนะคะ
ครับผมทาง ซี เจ ยังจะขยายสาขาเพิ่มเติมอีกไหมครับทางในภาคอีสานครับ
มีค่ะ แล้วก็เรามีแผนขยายสาขาอย่างน้อยปีละ
ครับผม
สองร้อยห้าสิบแต่ในโซนภาคอีสานนะคะ
อืม
จะเป็นสัดส่วนที่เยอะที่สุด
ครับผม
นะคะ ในทุกโซน
ครับ
เราก็กำลังจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ในปลายปีนี้
อ๋อ ครับ
นะคะ เนื่องจากว่าเราก็สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นสาขาเก่าและสาขาใหม่นะคะ ดังนั้นการขยายสาขาของเราไม่หยุดนิ่งแน่นอน
ครับผม
นะคะ เรามีแผนเรียกว่าเป็นกลยุทธ์นะคะ แล้วเราก็มีทีมงานเรียกว่าเป็นทีมพัฒนายอดขายที่ทำให้เราสามารถทำกำไรได้ทุกปีนะคะ รวมถึงที่ว่าเราอยากจะได้บุคลากรจากทางม.ขอนแก่น เพื่อจะไปเป็นทีมพัฒนายอดขายเราด้วยนะคะ